น้องบามเรียนมาแรกหรอจ๊ะไม่ทาะน้องบามจะพาจิ้มหน้าไปไหมเอาไปเอาไปหยิบในถังบามเอากลับมาด้วยนะคะนะคะหยิบได้ดีสิขี้ฝุ่นเข้าไปอ่าไป ชดหน้าลใมใส่ใส่ทำไมต้องหาด้วยน้องใบมาผาเช็ดหน้าใส่รองเท้าทำไมลูก 那我们来做。嗯嗯嗯嗯